สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมครับ จิ้นลายแนวครับวันนี้มาดูแนวแบบถอนมันครับ พร้อมกับซื้อ พลานมาใหม่ครับพลานถอนมันครับ มาดูครับตีกันช่างครับดูน้องกีครับผม มาดูครับ พลานสวยเล็กดีครับกระทัดรัดดีครับผมมาดู คลิปนี้ ไปค้นเอามาเองเลยนะครับ น้องกีครับ มาจากช่างน้องกีครับ ตีกันช่างครับ ในราคา เก้าพัน บาท มาดูเล็กแต่แจ๋วครับ คลิปนี้ มาดูฝีไม้ลายมือครับ มือใหม่ครับมือใหม่ครับถอนครับ แอล สี่สิบ คลิปนี้ ซื้อมาใส่เองตั้งเอง ถอนเองครับ มาดูครับ มือใหม่หัดถอนครับ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยครับผม มาถึงปุ๊บใส่ลุยเลยครับ ในราคา เก้าพัน ไปค้นเองครับไปค้นเอง ปกติเขาขายหมื่นกว่าบาทอันนี้ไปค้นเองลดให้ เก้าพัน ใส่รถมาเลย ใช้คนยกสี่คนครับหนัก เห็นแต่น้อยๆงี้หนัก ครับมาดู มือใหม่หัดถอนครับใน แอล สี่สิบ แรงดีไม่มีทรยศ มาดูครับโอ้ ถอนก็ พอใช้ได้อยู่ครับ อันนี้มันมันเริ่มเน่าครับ จมน้ำ มาเนี่ยครับ ครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับแนวแนวแบบถอนมันครับวันนี้มาอยู่แบบแนวแบบถอนมัน ถอนแบบมันๆเลยครับ ไม่กล้าเบิ้ลรถแรงครับเพิ่งหัดขับ อยู่ในช่วงรับประกันครับ รับประกันว่าไม่ต้องทำรถแรงครับกลัวครับ มือใหม่ครับยังไม่กล้าครับผม ยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดู แอล สี่สิบ ถ้ามือโปรเขาจะไม่ต้องมองซ้ายมองขวาครับ ใส่แล้ววิ่งเปรสเลย อันนี้มือใหม่ครับกำลัง หันซ้ายหันขวาครับ กำลังตื่นเต้นแล้วก็ ตื่นเต้นอีกครับ ในแนวแบบมันนี้มาอยู่กับผมครับแนว แนวถอนมัน ครับผม บรรยากาศก็ร้อนๆครับวันนี้ฝนไม่ตกมันท่วมแล้วครับ มันมา ไม่ใช่มันตะโลงครับมันนา นะครับวันนี้ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม ทั้งคนถอนแล้วคนขับแล้วก็คนถ่ายครับผม ฝากกำลังใจทุกท่านเลยครับผม เรามาชมกันต่อนิดนึงครับอยู่ในช่วงโปรโมทตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจแล้วก็ อยากอยู่ในช่วงอยากรู้อยากเห็นนะครับ มือใหม่มือใหม่ แอล สี่สิบเพิ่งออก พลานก็เพิ่งเอามาวันนี้เลย มาถึงพึบรับงานเลยครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับผม